ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ มาอัปเดตต้นยางให้ดูเหมือนเดิม บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ปลายฝนต้นหนาว นะคะ นี่เพิ่งออกจากบ้านมา เดี๋ยวอัปเดตให้ดู มีคนเอาข้าวมาตากแล้ว วันก่อนนั้นตากไปเจอไปห้าวันเต็มๆ วันนี้มาอีกแล้ว พอ ฝน ฟ้าอากาศนี้ก็แปลกเนาะ เวลามีข้าวมาตากดูสิ ดูท้องฟ้าสิทุกคน ดูท้องฟ้า เนี่ยคือท้องฟ้าที่เขาเอาข้าวมาตากนะ ถ้าวันไหนไม่มีฟ้าเอาข้าวมาตากนะ ท้องฟ้าโปร่ง ใส ไม่มีแม้แต่เมฆ ค่ะ พอเขาเอาข้าวมาตากเท่านั้นเลยค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าเลยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน เขาไม่ด่าก็อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ทำไมไม่ตากบางๆ มันจะได้หาตาก เพื่อเพื่อก็เก็บแม่งวันนี้ไปเลย ตรงนี้มีน้ำขังทำไมเขาตาก ตากข้าวไป อันนี้ก็บาง น่าจะตากให้มันบางๆ เผลอวันเดียวก็เก็บได้ ดูท้องฟ้าทุกคน เขาไม่ด่าก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ใช่ไหมอะ เพราะเขาตากก็มีฟ้ามาเลย มีเมฆมาบัง ลมบอยๆ ลมบอยๆ ยายทวด
อยู่ในบ้านนั่นแหละ
อะไร ไปไหนหมดกัน
อ๋อ
เขาไปไหนกันหมด
จะคิดโยมคิดยาปีคนกระเมงกันเลยเรียกลูกมาหากัน
ไอ้กุ๊กไปไหนอะ
อ๋อ
ไอ้กุ๊ก
อ๋อ
ไอ้กุ๊กไปไหน
น้อง ตาน้องลงขนม
ฮะ พระเอ้ย
ตาน้องลงขนม
เฮ้ย ซื้อหวยก็ไม่ถูกกูอยากจะบ้าตาย
เออ
หวยมันอันนั้น
ได้จ้ะ
หวยมันหวยมัน บล็อกโอ้หวยมันล็อก
ล็อกล็อกล็อก
หวยมันล็อกเป็นแล้วมันทำอะไรก็เป็นแล้วพัฒนา
ยินตัวเอง
มันมันมันเป็นไอ้นี่ไงยาย
อ๋อ
เข้าใจไหม
ตัวเองมัน
เออ เขาเรียกว่าเราพัฒนาเมื่อไหร่ พัฒนาตอนไหนวะ
พัฒนา
เอาเราพัฒนาไงรู้จักล็อกเลขแล้วไง เออ พัฒนาตอนไหนวะ เอากินข้าวย่างนี่ดำ
ยุ่ม
ฮะ
ก็ได้เอาซีดูไปกิก ซีสงัดดูไปกิกหมดซิวทีละโอ้ยนี่ เมื่อว่า
อย่าไปใกล้น้อง
เออ
ไปหาแมว
เอาตัวนา
มันใจเตียวเด็กเนี่ยเฮ้ย
เออ
ฟ้าไปไหนนี่ฝากกระติก
ดีได้ดับกรุบกองโอนกรุบตรกแตรในจิงรีนคณะ
เออ
ดวงใจถวายใจ
นั่งจ้องเลยเลยดำ
โอ้รวมไปใจ
ออยไม่เอาเลยคะแนนบานสนับสนุน
จ้ะ
อา อานุกิจาคลังปู
เวทีดี
อะไร
โยเกเริง
อาเรื่องสบายกระใจเหรอ
กตัญญูกตเวทิตาคุณ
เออ
มาอย่างไรก็ช่วยสนับสนุน
มันปิ้นตา
โอ้
ไม่เริ่มตีเราเลย
ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ยายเดือนดำตะลงหรือให้บ่อยเนี่ย
เดชบุรีรัมย์
น่า
เออหนังซูนนี่กี่
ใจ
เอาเลื่อนมา
จ้ะ
ดูจะปีนเตอ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าตุกจาน วิคลังปกจะเลยเกีย
จ้ะ
เออเตะจ้ะ
เออ นำรวยจะปินเตล
รวมใจ
โอ้รมูลปัวเตอ
เออ
นี่ซีเสด็จรมูลปัวปัน
เรียบนอน
จ้ะ
โอ้ยหมกซิกแล้วก็ได้
นี่นำเคยกุกเตเนยนาเนยเตี้ยเวียนอกบ่
ฮะ
เอ้กุกเนยเตี้ยเวียนอกบ่
อีกุ๊ก
เออกุกอีกุก
อีกุ๊กเวียนเอาไว้เวียนตะกี้ถนำ
ฮะ
วิตะกี้ถนำแต่ปีปรึก
ตัวชีดอีนา
พงปได้เวียพอง
ตัวชีดอีนา
ก็ก็อีลี
อ๋อเอายังก็เยลีจีรถแจนตัวมันเนาะ
อีโมโยอันนี้ โมโยถนำโมย
โยจีรเหรอ
ฮะ
โยจีร
เตโมโยจีเฮยแต่สาจีเสย
เอาอาจารย์มันตัวแบบเลอะเต้
เตโอจุยกินตู้สระเส
อ๋อ โกนเวนเอาตกอ่ะเนี่ย
เออ น้องนี่
ตัวนี่แต่ปีพรื้เลย
ฮะ
ตัวเนี่ย
ตัวตะปียุบ
ตัวฉีดนะ
เออคือจะฉีดแต่ปีปรึก
อ๋อ
แต่ไงตรองก็รู้จ้ะ
ฉีดนี่นะฉีดอันโน่น
เออโมโมตึกก็โมปีปรึกก็ โมก็โมมัดตึกก็โมโยตึกตี
อืม
แต่ไงตรองก็รู้ยังไง
โอ้
สีโอ้ยเนี่ยเรามัน ยังไม่จะง่ายไม่จะงอกเอ้ยแต่แต่สีใบปีใบบุญมัน
เต้ใหญ่
เดี๋ยวสีมันจะง่ายไม่เธอสีอย่างนั้นเลย
มันตรจัด
เออสีมันครบหมด เนี่ยเนี่ยสีใบมาท้องเรากลางไป
จ้ะ ยมនៅវាមុនកបាល
เออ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  แล้วเคยตั้งตุกปีเจ๊
ចាខ្ញុំឆ្លៀតឃើញខ្ញុំលក់ចាប់ក្បាលទេ
ตั้งสองข้างเลย
វាមុនទឹកលាកលាកលងไว้มือกបាលក៏មិនឈឺតែវាមុនបែបណាទេ
แน่ อ่ะ นี่ก็จะได้วิโจจะตี ได้สเมอร์แต่เวียมเมียน
ចាចាហើយเป็นไปทั่ว
เออก็ยังเอาซักไม่เอาซัก
โอ้ย
แต่
เนี่ย อันนี้นะสิរមូលពោះក៏យ៉ាងกันស្ងាប់ក៏ងុយដេកណោះ
อืม
แต่โล่งដេកមើលក៏មិនលក់
វាមិនលក់ទេទេក៏បានតែចេះហើយ
អឺ
បើមានមានជូកបែកទៅងំខឿន។